สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้ก็จะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับ การแฮกเกมอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการ หาค่า pointer นะครับจากเกม AssaultCube นะครับ เกมนี้นะครับ แล้วก็นำค่าที่ได้ครับไปเขียนใน ภาษา C นะครับ มาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็คงจะต้องหาค่า pointer ให้ได้ก่อนเนาะ ทีนี้ ทุกคนก็ไปโหลดเกมนี้มา ลองทำตามได้นะครับ เกมนี้ฟรีนะครับ โหลดได้ฟรี โอเค ผมเปิด AssaultCube แล้วก็ Cheat Engine รอไปแล้วนะ ผมก็จะเริ่ม ทำการ หาค่า pointer เลยแล้วกัน อาจจะเริ่มจากค่าเลือดแล้วกันนะครับ ผมเห็นค่ามันหนึ่งร้อยนะ ผมก็ search หนึ่งร้อยไปเลย ซึ่ง ถ้าใครยังหาค่าไม่เป็นลองย้อนไปดูคลิป ที่เป็นซีรีส์ของ Cheat Engine ดูก่อนนะครับ จะได้เข้าใจเนาะ โอเค ทีนี้เราก็มาทำให้ค่าของเรามันลดลง อาจจะต้องไปหา ระเบิดนะครับ ระเบิด ระเบิดอยู่ไหนเอ่ย อ่านี่ไง โอเค ทำให้ค่าลดลง อ๋อ ไม่โดน โอเค เอามาอีกรอบ ชึบชึบ อุ้ย ตายแน่ โอเค แปดสิบสาม นะครับ ค่าลดลงไป แปดสิบสาม ค้นหา แปดสิบสาม นะครับ next scan มีสองค่านะครับ เราก็ลองเปลี่ยนค่าดูนะครับ ว่าอันไหนมันได้ อันนี้ได้นะครับ อันนี้ได้เนาะ เราก็ทำการ pointer scan ได้เลยนะครับ pointer scan จะเอาแค่หนึ่งก็พอละ อ่ามากสุดสามแล้วกัน ประมาณนี้ มากสุดสาม offset นะครับ แล้วก็ thread เป็นสักหกเหมือนเดิมก็ได้ กดโอเคนะครับ อ่า แล้วก็เลือกที่อยู่เนาะ เป็น my cheat engine อ่ะอันนี้แล้วกัน เขียนทับไปเลย โอเค เราก็จะได้ pointer มานะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่ามัน อันไหนมันคือค่าที่แท้จริง แล้วมันเป็นค่าคงที่ ไม่ใช่ตัว dynamic เนาะ ตัวไหนที่มันเป็น static นะ แล้วก็ทำการปิดเกมเปิดใหม่นะครับ โอเค แล้วเราก็เปิด process เข้ามาใหม่ ชึบ โอเค ปรับตัวนี้ให้เป็น โฟร์ byte นะครับ แล้วมาดูกันว่าอันไหนที่ ที่มันใช่นะครับ ผมจะ ลองยกตัวอย่างสักสองอันนี้แล้วกันนะครับ ให้เห็นความแตกต่างว่าเวลาตอนเอาไปเขียนบนภาษา C เนี่ย เราจะต้องเขียนยังไงนะครับ สองอันนี้ ซึ่งสองอันนี้มันก็น่าจะเป็นค่าเดียวกันนะครับ สองร้อย เหมือนกัน เปลี่ยนอันนี้ก็ได้ โอเค ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น เอช พี หนึ่งแล้วกัน กับ เอช พี สอง นะครับ โอเค เราหาค่า pointer ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเขียนลงภาษา C กันนะครับ ให้ทุกคนไปเปิด Visual Studio Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก Create New Project นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ ให้เป็น C plus plus ตรงนี้เป็น Windows นะครับ แล้วก็เลือกอตรงนี้เป็น Empty Project นะ กด Next ไปได้เลย ตรงนี้ก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราได้เลยนะครับ อาจจะเป็น เอส ซี Hack แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ กด Create นะครับโอเค แล้วก็มาสร้างไฟล์ไฟล์ main กันนะครับ อาจจะตั้งชื่อเป็น source แล้วกัน เอาเป็น default ของมันเลยแล้วกันนะครับอ่าสำหรับไฟล์นี้นะครับสร้างขึ้นมาไว้ก่อนอ่าเราจะไปสร้างฟังก์ชันที่อ่าเราจำเป็นจะต้องใช้นะครับ โอเค ไปที่ header นะ แล้วก็ new item ขึ้นมา ไฟล์ที่เป็น header นะครับ เป็น process แล้วกันเนาะ process เราจะทำการ include นะครับ include window dot h window dot h window dot h มาใช้นะครับ แล้วก็ include tl help สามสิบสอง นะครับ โอเค เราจะ declare declare function นะครับ ถ้าผม ถ้าผมพูดผิดเกี่ยวกับภาษา C ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะนี้ว่าเขียนละภาษาแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์มากสักเท่าไหร่นะ ถ้าผิดก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อ่ะผมจะประกาศมันขึ้นมานะครับ dword ชื่อฟังก์ชัน get process ไอ ดี แล้วกันนะครับ process ไอ ดี รับ parameter con w char t pointer แล้วก็ชื่อ param นะครับ process name นะ โอเค ตัวฟังก์ชันที่สองนะครับ ก็ uint uint pointer นะครับ pointer t ผมเขียนผิดก็เขียนถูกละ get module base address นะครับ รับ param dword นะครับ dword process id process id อย่างนี้แล้วกัน process id ก็คือรับค่าจากไอตัวฟังก์ชันข้างบนนี่แหละครับ ที่ถูก return ออกมาแล้วก็มาใส่ตัวนี้เนาะแล้วก็รับที่มันเป็น string นะครับ ชื่อของ process user underscore t เนาะ pointer แล้วก็ module name นะ โอเค อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ uint pointer find d m a addi ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันสำหรับคำนวณตัว offset นะครับ โอเค handle hwnd ไม่ใช่ hw h a n d l e อ่ะ handle นะครับ h process นะครับ handle process u int pointer t pointer อ่า std vector เอ๊ะ เขียนอะไรผิดเดี๋ยวนะ Std vec อ๋อ ต้องอ่า include อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ vector เข้ามาด้วย ถึงจะใช้ได้นะ vector แล้วก็ unsigned unsigned int นะครับ offset โอเค ประมาณนี้นะครับ สาม ฟังก์ชันที่เราจะต้องใช้นะครับ แล้วก็มาสร้างที่ตัว source อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฟล์ cpp นะครับ ชื่อไฟล์ว่า process dot cpp นะครับ ตรงนี้เราก็ include ตัว header ไฟล์ที่เราเขียนเมื่อกี้เข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเอาตัวฟังก์ชันที่เราประกาศไว้เนี่ยเข้ามานะครับ เราจะแก้ โอเค ในฟังก์ชันแรกก็เราจะประกาศตัวแปร process id เพื่อเก็บไว้ในการ return นะครับ แล้วก็ return process id return ทิ้งไว้เลยแล้วกัน โอเค ทีนี้ก็เริ่ม handle นะครับ handle H snap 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 เท่ากับ create tool help สามสอง snapshot th สามสอง ch snap process โอเค ตัวนี้พารามเป็นตัวนี้เป็นศูนย์นะครับ จากนั้นเช็ค h snap ไม่เท่ากับ invalid handle value process process C process เนาะ entry V W size เท่ากับ size of po size of size of เช็คไซส์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ if process สามสอง first นะครับ เอา h snap ไปใส่นะ แล้วก็เอา pass ค่านี้ออกมานะฮะ ใน if เราก็จะวน loop นะครับ วน loop do while do while นะ เป็น process สามสอง next เราจะวน loop หา process ที่มันตรงกับชื่อ process ของเรานะ เดี๋ยวจะลอง debug ให้ดูนะครับทีหลัง โอเค เดี๋ยวขอเขียนแป๊บหนึ่งนะ snap แล้วก็ pass ค่าเมื่อกี้ pass ตัวนี้เข้าไป โอเค format code นิดนึง ตรงนี้เราก็มาทำการเช็คนะครับ ว่าสิ่งที่เรากรอกเข้ามาเนี่ย ชื่อ process เนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะ W C S I clamp process entry dot exit Process process name เอา process name process name ก๊อปมาก็ได้ process name อ่าโอเค ข้างใน if นะครับ เราก็เอาค่าพอ พอเราหาเจอวน loop แล้วก็หาเจอว่าเเราเจอชื่อ process แล้วเนี่ย เราก็จะทำการดึง post เลข process ไอ ดี นะครับ มาเก็บไว้ที่ตัวแปรนี้ proent dot ts สามสอง process ไอ ดี โอเค เมื่อเจอแล้วเราก็จะเบรกการทำงานของ loop นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ก็ทำการวน loop หา process ที่เปิดอยู่บนเครื่องของเรานะครับ เมื่อเจอชื่อ process ที่มันตรงกันแล้วเนี่ย เราก็เอาเลขเลขที่ process นะครับ เก็บไว้ในตัวแปรนี้แล้วก็ return ออกไปนะครับ โอเค ทีนี้ฟังก์ชันที่สองนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันหาโมดูลนะครับ address นั่นเอง โอเค เราก็จะประกาศตัวแปร uint pointer นะครับ uint ptr t mod base address addr เท่ากับศูนย์เป็น default ไว้ก่อน แล้วก็ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ snapshot นะก๊อปมาเลยแล้วกัน จะมีแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ snapshot underscore snap module นะครับ get module นั่นเอง แล้วก็ ts สามสอง cs snap module สามสอง แล้วก็เอาค่า process ไอ ดี มาใส่ตรงนี้ โอเค จากนั้นเราก็ if นะครับ if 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 ถ้ามันไม่เท่ากับ invalid h handle value ก็ทำการ mod module อ่าโอเค ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันคำนวณ offset นั่นเอง หา offset นะ โอเค เราไปเริ่มเขียนกันเลยนะครับ int address เท่ากับ pointer for size i เท่ากับศูนย์ offset size แล้วก็ list process memory h process byte addr สิ แล้วก็เอาค่าไปใส่ addr อ่านค่าได้แล้วเอาไปใส่ addr แล้วก็ใส่ เอาเช็ค ใส่ทั้งหมด
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.